ก็ตอนนี้อยู่กับรถตัว Camry นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น คือลูกค้าบางคนนะครับ ดูเลขไมล์แล้วรู้สึกว่ามันใช้งานเยอะ อ่า แต่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ครับ ดูแลถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วงล่าง หรือเครื่องยนต์นะครับ หรือภายใน ต่างๆนะครับ ทุกอย่างครับ คือลูกค้าเขาดูแลถึงนะครับ อย่างเช่น โช้คตัวเนี้ยลูกค้าได้เปลี่ยนมาแล้ว แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างนะครับทำการเปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับให้ลูกค้าดูนะครับ ว่ารถคันนี้มันนิ่มยังไงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวงมาลัยเนี่ย วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผม set cruise control ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า ตอนนี้ cruise control อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แต่ผมวิ่งที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วกัน เดี๋ยวมันวิ่งเกินความเร็วของ ของมอเตอร์เวย์นะครับ อ่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองปล่อยพวงมาลัยให้ลูกค้าดูนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นเนินลูกนี้ก่อน มอเตอร์เวย์เนินมันจะเยอะนิดนึง นี่นะครับ อันนี้อยู่มอเตอร์เวย์นะ อ่า คือเลขไมล์อะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าคือเลขไมล์เป็นส่วนประกอบหนึ่งของลูกค้าในการซื้อรถถูกไหมครับ แต่ถ้าลูกค้าดูแลถึงเนี่ยครับ รถดูแลมาดีอย่างเงี้ย ช่วงล่างเปลี่ยนตาม ตามอายุการใช้งานอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับ แล้วราคา ผมบอกเลยว่าถูกกว่ารถที่เลขไมล์น้อยๆ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนินอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวขอให้ผ่านลูกเนินลูกนี้ก่อน
มันเนินตลอดอะ
นี่ แบบนึงนะครับ โอเค ไม่มีเนินแล้ว โอเค ลงตรงนี้ก่อนปึ๊บ โอเค ผม set cruise control แล้ว ตอนนี้ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ผมเซตไปที่ หนึ่งร้อยสิบ อ่า เห็นไหม หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วลองดูผมปล่อยพวงมาลัยเนี่ย นิ่งเลย ปกติแล้วอะครับ ถ้ารถดูแลไม่ถึงอย่างเงี้ย ในเรื่องของพวงมาลัยอะครับ วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างเงี้ย พวงมาลัยจะสั่น วิ่ง หนึ่งร้อยสิบ ก็สั่นแล้ว ไอเนี้ย พวงมาลัยนิ่ง แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างอะครับ confirm นะว่าคันเนี้ยคือดีมากๆนะครับ คือนิ่ม แล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์ ผมเคยเป็นช่างยนต์มาก่อน ผมดูแล้วว่าเครื่องยนต์อะมีรอยรั่วซึมอะไรไหมนะครับ คันเนี้ยคือไม่มีรอยรั่วซึมเลย ทุกอย่างคือเปลี่ยนศูนย์ทั้งหมดนะครับ อืม ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ผมดูหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย นิ่งมากนะครับ รอบเครื่องก็นิ่งนะครับ สตาร์ทติดมาปุ๊บ ในเรื่องของรอบเดินเบาอะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย หรือ เก้าร้อย รอบนะครับ ไม่มีแกว่งนะครับ อ่า ยังไงลูกค้าลองดูนะครับ ว่าผมเข้าใจลูกค้าอยู่ว่าเลขไมล์อะเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจของลูกค้า แต่ถ้ารถดูแลถึงนะครับ เลขไมล์เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบเท่านั้นนะครับ ลองมาดูที่ตัวรถแล้วลองมาขับขี่กันดูก่อนนะครับ เนี่ย โอเค ผมเซตได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ผมปล่อยพวงมาลัยแล้ว นิ่งเลย ขับดีนะครับ รถทุกคันนะครับ คือผมก็เลือกรถมาให้ลูกค้าเองนะครับ ก็พยายามดูให้ ละเอียด อันไหนที่ไม่ไม่ดี ผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้าก่อนนะครับ อ่า โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วย Camry ปี สองพันสิบห้า สีเงิน สองจุดศูนย์ จี อ่า โอเคนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม ทางเพจ Olan Used Cars ด้วยนะครับ รถทุกคันเลือกมาเอง ไว้ใจได้ว่ารถคันไหนไม่มี รถทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ